บเซอร์ติฟิเคออกแล้วปีที่สี่ทีนี้อันนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นผลการตรวจหลายจังหวัดมากบอกเลยนะคะสี่ภาคตรวจว่าเรามีสารปนเปื้อนไหมมีสารหนูไหมรตรวจว่าเราอ่ะมีสารลดนั้นหนักไหมมีสารพิษไหมมีอะไรเจือปนไหมตรวจสอบว่าเราอะใส่อะไรเข้าไปทําไมคนกินมันถึงดีโอ้ยมันต้องใส่ไอ้นั่นแน่เลยอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะสารเซียรอยเสียร,อย,ยรอยเออหลายคนนะค่ะมาบอกว่ามันใส่สเตียรอยถ้านันนะมันไม่มีทางดีหรอกอะไรเป็นภูมิแพ้เป็นนุ่นเป็นนี่ดีหมดดีหมดดีหมดมันใส่สเตียรอยชัวทุกคนก่อนที่ครูจะไปตรวจนะหนึ่งโรงงานต้องตรวจก่อนแล้วโรงงานต้องส่งผลไปให้ออยอยนะคะสอง หมอผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรก็ตามก่อนเขาจะกินเขาจะแอบเอาไปตรวจหมอปุ้มก็แอบ,บเ,อเอาไปตรวจพี่บางออนกรอสที่อยู่เยอรมันก็เอาไปตรวจที่ญี่ปุ่นก็เอาไปตรวจทีอ่อะไรอีกนะทุกคนหลายประเทศมากเอาไปตรวจที่ประเทศเขา พบว่าเป็นสมุนไพรธรรมดาซึ่ง,ง,งไม่มีสารเสือปนไม่มีสารด้วยแล้วก็วซึ่งไม่ผิดด้วยก็คือเป็นเป็นสิทธ,ธิของเขาแหละที่จะมีการตรวจสอบเราเราดีใจด้วยใช่ก็ก,ก็เนี่ยเป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างแหละที่บริษัทวอ็มเก้าไทยแลนด์เนี่ยเราเราแบบเปิดกว้างเลยเนาะก็คือ<ะ>นี่การสุ่มตรวจหรือว่าอะไรเงี้ยตรวจได้หมดนะคะเพราะนี่คือประโยชน์นะคะคือประโยชน์มากๆทีนี้คุณคิดดูนะอบอถือค่ะเราไม่ใช่มีแค่แค่ใบที่เราไปตรวจหาสารพิษนะคะเรามีใบเซอร์ติฟิเคตเกี่ยวกับ ซองชานี่นะคะซองชากับเชือกนะคะปกติจะทํามาจากเยื่อพลาสติกนะคะซึ่งกินนานๆแล้วมีโอกาสสะสมเนาะหลายคนก็ดูข่าวอยู่ใช่ไหมคะของเราทํามาจากเยื่อใบหม่อนคือพืชนั่นเองค่ะเราทํามาจากพืชทั้งหมดนะคะกัดกินเคี้ยวไปเลยค่ะ นะคะแต่อย่าทาแค่นั้นแหละเออรู้แค่ว่ามันไม่อันตรายมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันไม่อันตรายนะคะก็คือมันไม่มีสารที่อ่าเขาเรียกน,นะ,ะที่มันจะออกมาแล้วไปปนเปื้อนนะคะเ,เราเมีใบเ,เซอร์ค่ะทีมงานนพ้าก้าวมีใบหมดแล้วนะใบเซอร์ของตัวนี้นะคะไปขอทีมสื่อหรือไปขออันนี้ได้เลยนะคะเพราะเราออกสื่อได้นะคะครับบางตัวที่เราไม่โชว์คือคือ,ค,อคือเรามีแต่ออกสื่อไม่ได้อ่าต้องเข้าใจแบบนี้นะคะ หลายคนจึงไม่รู้ว่าเรามีมาตรฐานเบอร์ใหญ่ขนาดนี้รเราส่งออกไป 6- 7เจประเทศเพราะเรามีทุกอย่างการันตีหมดเลยนะคะส่วนตัวนี้อ่ะอันไหนโชว์ได้เราก็ให้โชว์นะคะอันนี้ก็สามารถโชว์ได้ว่ามีใบเซอร์นะคะที่การันตีว่าของเราอะทำมาจากเยื่อใบหม่อนของแท้นะคะเนี่ยค่ะทั้งเชือกทั้งทั้งตัวนี้ทั้งซองทํามาจากเยื่อใบหม่อนนะคะส่วนสมุนไพรทั้งหมดอย่างที่บอกค่ะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบชาวบ้านโดยไม่ใช้ยา เพราะถ้าตรวจเจอว่ามียาหรือสารพิษไม่ใช่แค่เราโดนเล่นนะคะเขาจะเล่นไปถึงข้างล่างก่อนเลยก็คือผู้ปลูกลนะคะปแปลงปลูกถึงองขึ้นทะเบียนอ่าแต่เราไม่ได้ซื้อซื้อกับคนปลูกโดยตรงเนาะเราซื้อผ่านคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะคะต้องผ่านเขาเพราะอะไรเพราะเขามีลายเซ็นนะคะเพราะฉะนั้นซื้อจากครูอุ่นใจเพราะครูไม่ได้เดินไปที่สวนครูเป็นคนไปหาสวนก็จริง แต่คนรับซื้อให้ต้องการันตีว่าตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะว่าไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีสาร่ถกอนรเซ็นแบบบ้านนะครับอ่าถ้าเราก็สร้างบ้านไม่ได้อ่าแบบนั้นเลยนะคะ